มาจากทั่วทุกทิศของประเทศไทย อันนี้ก็มาเป็นเสื้อผ้ามือสอง การคัดแยก ไซส์ต่างๆ การคัดแยกคุณภาพของเสื้อผ้านะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็ บางทีเจอทองนะฮะ ทองอาจจะเจอถึง 5 บาท 10 บาท 15 บาทก็เคยเจอมาแล้วนะครับ นี่ก็คือ เป็นการคัดเสื้อผ้ามือสองของวัดสวนแก้วนะครับ อันนี้คือการคัดเสื้อผ้ามือสอง วัดสวนแก้ว อันนี้คือ สิ่งที่ถูกประมูลไปแล้วนะ อันนี้ที่กองใหญ่ๆนี่ก็ถูกขายออกไปแล้ว ถูกประมูลออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการสร้างงานของวัดสวนแก้วนะครับ กองผ้า กองผ้าของผ้ามือสอง ผ้าที่ถูกบริจาคมาจากทั่วทิศ ของประเทศไทย นี่ได้มากองอยู่วัดสวนแก้วนี่ โอ้โห ผ้าใช้งานได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย โอ้โห มหาศาล เยอะเยอะ มหาศาล มหาศาล โอ้ กองเบ้อเริ่มนะ นู่น มีการประมูลนะเนี่ย กองพวกนี้มีการประมูล